ไข้ขึ้น คุณหมอว่าจังได้ คือประตัดผมเนี่ยจะตัดอยู่งานหลายๆแห้งงานเยอะมาก <laughs> งานเยอะเกิน อายะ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 อุ้ยมันเป็นสูตรไล่สร้างเว้ย สูตรไล่สร้างไล่อย่างไร อ้าวดูแลเจ้าของมาวินเดี๋ยวพี่น้องไปวินละล่ะ วินมองมอง วินงานหลายพี่น้องดีแล้วล่ะดีกว่าวินบ่มีงาน ดีกว่าวินไม่มีงานดิ วินงานหลายก็ได้ ว่าเรากินวิตามินก่อน ซื้อมาสั่งพุ่มคุมกันเขาจักบาทก่อน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นอนน้อยจริงๆมันรีวิน นอนน้อยแต่นอนนะ นอนแต่ก็เลยวิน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 พี่น้อง ก็เลยสีแง่แก่กวนไม่ไล่ไส้เงงเลย ไม่ไล่ไส้เงงนอนพักจากตื่น นอนจากตื่น แล้วก็ไปเลาะหา จึง จึงจึงอันนี้กินเข้าไปแล้วก็จะแบบ สูตรดาราดาราเขากิน สูตรดาราที่เขาทานกัน เมื่อนี้ก็ไปเบิดมือพี่น้อง ไปเบิดไปเบิดมือมีแต่ดารา ดาราหลายให้จักผู้ใดเป็นดาราในสมุนี่บ่หูจัก ขนาดดาราซองบักดังนึงนั่งอยู่ข้างข่อยอยู่อันนี้เนาะข่อยก็ยังเอาผู้ใด อันซุ่มทีมงานกรีดการกรีดกัดการหลายเหตุงานจนบ่ฮู้จักก็ดาราบ่ดาราพี่น้องซุมื้อนี่ก็ได้เขาก็เขาก็เลยหลงซะ ข่อยก็เลย ตัดทรงเกาหลีไปเลยเกียร์ดี อันนี้ก็เป็นทรงแบบอันนี้แหมทรงแบบดาราช่องแบบ ซีรีส์แหม พักแค่ก่อนจะชั่วโมงแม่สิพักสักก่อนสินอนสักก่อนจะชั่วโมง เพราะมันวินแห้งมันวินเกิน อันนี้อยู่อยู่ชลบุรีนั่นนี่พี่น้องอยู่ชลบุรีพอดี ตอนกลางวันน่ะกลางวันน่ะเฮ็ดงานอยู่อั่นเวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์อยู่ปทุมธานีเนาะ กลางวันอยู่เวิร์กพอยต์แล้วก็ ตีรถจากเวิร์กพอยต์มาชลบุรีมานอนนี่เพราะว่ามื้ออื่นจะมีงาน พรุ่งนี้จะมีงานที่นี่อืม พรุ่งนี้อ่า ที่ชลบุรี มีงานละลายหรือยัง มีงานคอนเสิร์ตชมชมชมฟรีนะพรุ่งนี้ใช่ไหม งานคอนเสิร์ตชมฟรีเลยพี่น้อง แล้วแบบเบิ่งงานงานอยู่ใส่ ตลาดใดอะไรอะไรยังไง โอ้ นี่ดิ งานผลไม้มือนี่มือนี่งานผลไม้แยกหนองเสือช้างอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ชมฟรีได้พี่น้องเบิ่งฟรีมงกงได้พี่น้อง เปิดดังว่ามันสี่สิบดีไม่ไม่ไม่มันเป็นอันนี้ มันเป็นน้ำดื่ม พี่ยาคนลุมกำลังทำทำน้ำพริกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอส พี่ยาคนลุมพี่ยาคนลุมมาวันที่เจ็ด ผมเปิดร้านวันที่เจ็ดครับ ผมเปิดร้านวันที่เจ็ด เปิดร้าน ร้านอะไรนะร้านเอ พี่ยาคนลุมสาขาสอง ช่วงนี้ก็จะงานเขาหลายแน่ ทั้งแบบทำสคริปต์ใหม่ทำ นั่นนี่นู่นใหม่งานก็เข้าเยอะ งานคอนเสิร์ตก็ ตอนนี้งานมันแบบนี้เลยมันเป็นแบบนี้คือโครงสร้างของโตเกียวมิวสิกนี่ ยูรีกับงานเขาหลายเลยพี่น้องยูรีนี่ขนาดเพลงออกเพลงแรก ยูรีออกเพลงแรกเพลงเดียว ตอนนี้งานเข้ายูรีแบบโอ้ บ้าธรรมดาเว้ยบางหน่อยนี่มันมาทีหลังแต่มัน มันมามันมาแบบมืดๆแต่ว่างานมันหลายเลยยูรีนี่ ยูริ ทำเพลงให้ยูริก็เป็นแสนเนาะ ยูริใกล้จะหาเงินให้บริษัทคืนแล้วเด้ยูริใกล้จะหาเงินคืนค่า เอ็ม วี เดี๋ยวดิ ข่อยลงทุนไอ้เอ็ม วีให้เป็นแสนกว่านี่แบบบ่ใครแบบไม่ได้แบบว่าทำแบบ เอา production ราคาน่ารัก น้องก็มีงานเข้ามาแล้วน้องก็ คืองานงานที่ยูริรับรับยูริเนี่ยค่ะ ใกล้จะยูทึนแล้วใกล้จะแบบว่า พอราคาเพลงแล้ว วันนี้ใครที่ติดตามรายการ หมอลำไอดอลด้วย ดีใจมากวันนี้ได้น้อง น้องแน็กได้เจอน้องแน็กได้เจอผู้ใหญ่บ้านแล้ว แน็กไหนอ๋อแน็กอันนั้นเตียแน็กอันยังก่อน ที่มาออดิชั่นอันเตีย ป้ามันนี่แบบวิ่นแห้งแบบวิ่นแบบว่า ศิลปินมันหลายแล้วแบบเขามามีแบบ เอฟ ซี เราหมดเลยเขาติดตามเราแบบจริงๆจังๆเลยดิ คนที่เขาติดตามเราอีหลีนะแม่อืม น้องไลฟ์สดตลอดจ้าในต่อต่อเมียนคือจะบอกเลยว่ายูริอ่ะมันไลฟ์สดตลอดแล้วมันมันเชื่อฟังมันพูดรู้เรื่อง แล้วแม่มันสอนมันดียูรินี่คือเขาไม่ใช่คนเขาไม่ใช่คนมั่งคนมีคนรวยคนอะไรนะเขาเป็นคนบ้านนอกบ้านนอกเหมือนเรานี่แหละเขาเป็นคนบ้านนอกเขายังเขานี่แหละแต่ว่า ต้องบอกเลยว่ายูรินี่แม่สอนวางตัวดีมาก ถึงแม้จะขี้อายแต่ว่ายกมือไหว้คนตลอด รู้จักสัมมาคารวะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสบ่ซิกงิก เหตุผลที่มันก็จะดังเหตุผลที่มันกำลังจะดังตอนนี้ แล้วเพลงใหม่ที่ค่อยจะปล่อยให้มันไปร้องอีกนี่เตรียมตัว ค่อยบอกเลย เมื่อนี้วันนี้มีแต่เสียงดีๆมา พระมันนางนางอันนางคัดเลือกออดิชั่นบอกหลายคนนึงเนาะ นาตีต้องไปเซเว่นมึงซื้อยาดมให้กูเนี่ย ซิกงิกแปลว่า ซิกงิกแปลว่า ไม่บูดบึ้ง ให้ทำอะไรก็คือทำ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้วผมอยากกลับบ้าน ไม่มี ไม่มี บ่มี บ่มีแบบโอ๊ยผมเหนื่อยแล้วผมอยากกลับบ้าน ไม่มี เอาเน็ตแม่ น่าหาเน็ตก่อนเน็ตมาแล้วบ่เนี่ย บอกเพื่อนคนกับเน็ตหลุดหลุดโอ้ย กระจกเปิดออกขนาด พี่นั่นกระจกบอก สีเขียวด้วยหอมพอนะ ตอนนี้นอนอยู่ชลบุรีครับ นอนอยู่ชลบุรี คุณบิ๊กปกติซื้อเสื้อผ้าที่ไหนคะชอบทุกชุดเลย อันนี้ผมสั่งมาครับ สองสามร้อย ผมใส่ผ้าไม่ค่อยแพงเลยพี่ แต่ก่อนผมใส่แพงอยู่ แต่ก่อนเป็นเศรษฐีแต่ใส่แพงอยู่ซุมื้อนี่เป็น ผู้ซุมื้อนี่เป็นกรรมกรซุมื้อนี่เป็นอ่ารับจ้างระบาย ซุมื้อนี่รับจ้างระบายก็ได้ใส่กะต้องใส่ประหยัดทำไมตะกี้ก็ใส่ดูแลให้โซ่อยู่ดี สมัยเป็นอาเซียนั่น สมัยเป็นอาเซียนั่นใส่ของแพงอยู่ซุมื้อนี่เป็นอากุกุกู วินแล้วก็ตาลายตอนนี้วินแล้วตาลายมาก คอมเมนต์แบบไม่เห็นเลยตอนนี้ลายตามากหรือว่าลายกับชุด ชุดวันนี้เป็นแบบนี้ ชุดแบบนี้นี่ครับ มันแน่นอก ต้องยกออกหุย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  ชุดข่อยเลยนี่ โอ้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 หมุนแห้งกระดมวินหัว อันนี้ไม่แพงนะหลักร้อยสองสามร้อยหรอมั้งนี่แต่ว่าผ้าที่ดี สองสามร้อยครับ ไม่ต้องไปใส่แพงหรอก ใส่แพง แบบผู้ใหญ่บ้านมีอีกกี่คนคะ แบบผมน่ะไม่มีแล้วรุ่นผมมันเป็นรุ่นหลุดหลุดอันหลุดคิวซี รุ่นหลุด คิว ซี อันน่ะหลุด คิว ซี ไม่มีประเทศไทยไม่มีแล้วรุ่นนี้เพราะหลุด คิว ซี แบบนี้รุ่นนี้ไม่มีผลิตขายเพราะปกติแล้วมันจะไม่แบบนี้ไง เออปกติแล้วมันจะเป็นแบบนึงค่ะเป็นคนแบบนี้มันจะเป็นบ้าเป็นบอเป็นพวงเป็น คากันตายไปเรื่อยสินะอันนี้รุ่นรุ่นหลุด คิว ซี ก็คือ มันเป็นแบบกึ่งเดิงสิ ก็คืออยู่ในตลอดเวลาแม่แบบไปเรื่อยๆสินะ เออหลุด คิว ซี หลุด คิว ซี ที่แท้จริง ของใครหลุด คิว ซี แบบนี้แหละหรอเวลาพักผ่อน ก็มีเวลาพักผ่อนอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ต้องสู้แน่ต้องทำทำงานหนักแน่ คนที่ดูตอนนี้คนดูจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ยพี่น้องขอคนละหนึ่งไลน์เนี่ยกดนิ้วโป้ยเนี่ยกดนิ้วโป้ยมันขึ้นมากเนี่ยดันดันนิ้วโป้ยหน่อย กดนิ้วโป้ให้หน่อยแล้วคนละหนึ่งแชร์ ขอขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิบอกเรื่องงานบวชคู่ชินจังไอ้เบิร์สิฟัง จะบอกเรื่องงานบวชคู่ชินจังไอ้ฟัง ชินจัง ชินจังที่บอส